เจอกันกับตัวแล้วก็ครอบครัวอีกเช่นเคยค่ะ ทักทายค่ะแฟนคลับทุกคน ก็กลับเข้าสู่โหมดปกติอีกครั้งค่ะ หลังจากที่พากันไปเที่ยวเพิ่งกลับมา
Tschüss. Viel Spaß.
Danke.
Tschüss.
ฤดูนี้เป็นฤดูใบไม้สีทองก็ว่าได้ค่ะ กำลังเดินไปส่งน้องไวดาไปโรงเรียนค่ะ ส่วนน้องอภิน้องก็ต้องไปขึ้นรถประจำทางเพื่อที่จะไปโรงเรียนเช่นกันค่ะ ส่วนน้องรัตนกรก็อย่างที่เห็นค่ะว่าน้องได้ออกไปก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ
Tschüss, viel Spaß.
ฤดูใบไม้ร่วงที่ไรค่ะ จะเห็นว่าใบไม้ค่ะ สีสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ยิ่งเวลาที่แดดส่องค่ะ จะเห็นว่าใบไม้สีทองค่ะ ก็เป็นอีกฤดูหนึ่งค่ะที่สวยงาม แต่ค่อนข้างจะหนาวมากเลยค่ะ วันนี้ 4 องศาเองค่ะ นี่เป็นวิดีโอจากคุณพ่อค่ะ ตอนนี้คุณพ่อทำงานอยู่ที่ไมอามี่ค่ะ ไปทำงาน 3 วันกับอีก 3 คืนค่ะ แล้วก็ได้อัดวิดีโอมาให้แฟนคลับรวมทั้งตัวแล้วก็ครอบครัวดูพร้อมๆกันด้วยค่ะ ตอนนี้ Tui กำลังทำอาหารสำหรับทุกคนในครอบครัวก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็ทำอาหารรอคุณพ่อค่ะ เพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงค่ะ คุณพ่อก็จะกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เมนูวันนี้ก็ง่ายๆอีกเช่นเคยค่ะ Tui คิดว่าแฟนคลับทุกๆคนก็คงจะเดาออกแล้วค่ะว่าคืออะไร ก็คือขนมจีนน้ำยาปลาค่ะ หลังจากที่เมนูของคาวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ Tui กำลังทำเมนูของหวานค่ะ ก็ง่ายๆอีกเช่นเคยค่ะ ก็คือบัวลอยใส่ด้วยมันเทศค่ะ บัวลอยใส่ด้วยมันเทศก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเห็นว่ากะทิไม่ค่อยสวยเลยค่ะทุกคนเป็นก้อนเล็กๆค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ให้อร่อยถูกปากทุกๆคนในครอบครัวก็พอแล้วค่ะ Hallo. Hallo, der สวัสดีค่ะ Schön, dass du da bist.
Sehr schön.
Hat Latana dick gerufen?
Noch nicht.
Hast du etwas?
Ja. Gut. Aber kann sein, dass jetzt hier Nachrichten kommen.
ถ้วยขนมจีนของTuiค่ะ โรยพริกป่นลงไปด้วยค่ะ เพิ่มความเผ็ด นี่เป็นถ้วยขนมจีนของคุณพ่อค่ะ เอาไปให้คุณพ่อค่ะ
โอ้
เชิญค่ะ
ของขวัญ
คุณพ่อเพิ่งกลับมาถึงค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม
อ่ะ กินเลยกินเลย
ว้าวว้าวว้าว
จะเห็นว่ายังเหนื่อยค่ะ เพราะว่าเพิ่งบินกลับมาเมื่อกี้เองค่ะ ยังไม่ได้นอนค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าปุ๊บก็มากินกันเลยค่ะ
อืมอืม
<laughs> อ่ะกินก่อนกินก่อน
โอเค
คุณพ่อเป็นหวัดด้วยค่ะทุกคน นิดหน่อย
วันนี้ คุณ ผมกินอะไรครับ
ขนมจีนค่ะ
อ่า
ดีเลยมันจะได้ไล่หวัด
อืมอืมทำเองไหมครับ
ใครจะทำให้คะถ้าไม่ทำเอง
ซื้อที่ร้านอาหารไหมครับ ไม่ซื้อ
ไม่มีค่ะ
อืม
ไม่มีขาย
โอเคขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ Guten Appetit
Dankeschön.
ปล่อยให้คุณพ่อเขากินข้าวไปค่ะทุกคน
อืมอืมอืม
คงจะหิวข้าวค่ะ เสียงก็แหบๆ
อืมเผ็ดนิดหน่อย อืมอร่อย
ใส่พริกนิดเดียวเอง
Kommt allein?
Ja, wegen Bernd. Weil seine Eltern sind nicht ans Telefon rangegangen.
Oh,
เอา
ich wollte das Essen aus dem Mund. โอเคอืม อร่อยครับ
นี่เป็นรอบที่สองค่ะที่คุณพ่อได้ มาตักเองเลยค่ะทุกคน
อืม
เลียมืออีกเสียบหลายพุ่นเด้
โอ้
ตักไปเยอะๆเลย
น้ำซุปขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ กินต่อค่ะ
กินต่อ
จะเห็นว่าโต๊ะไม่เรียบร้อยค่ะทุกคนเพราะว่าเพิ่งกลับมาค่ะก็หิวข้าวเลยค่ะเก็บของยังไม่เสร็จนะ
แต่หิวข้าว
กินเลยกินเลยเดี๋ยวเก็บทีหลังเอา
ขอบคุณครับ โอเคครับแปรงฟันก่อน
<laughs> กินก่อนแล้วค่อยแปรงฟัน
โอเค Warte, komm mal lieber. Zieh noch Hausschuhe an und komm, dann machen wir zusammen hier.
Muss ich noch viel lernen?
น้องละตาค่ะทุกคน
Aber ich wollte eigentlich die Hausaufgabe mit Bernd machen.
Welche?
Ja, alle.
Aber du hast ja gar keine auf.
Hinsetzen Schatz.
Mathe.
Jetzt.
Mm.
Komm.
Mit mir?
Ja, aber wir treffen uns ja jetzt gar nicht mehr.
Hm. Komm rüber, mein Lieber.
Ich kann ja noch bei Bernds Homephone. Mm.
Lecker.
Mhm.
อร่อยไหมละตา
Ja, mag mal.
อืม
น้องก็ชอบค่ะทุกคน ขนมจีนค่ะ
อร่อยมาก
ปุนเดชมแล้วชมอีก
อืม
ตอนนี้คุณพ่อได้ไปตักขนมหวานค่ะทุกคน
โอเค โอ้
ขนมบัวลอยใส่ด้วยมันเทศค่ะ เป็นอะไรที่คุณพ่อชอบมากๆค่ะ
อืมเป็นวันพิเศษที่มี ขนม
ขนมหวานใช่ไหม
ขนม ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
แบบไทย
อุ้ย
อืม
เสียบหลายเลียมือค่ะ อ่ะ ส่วนน้องรัตนกรก็กำลังจะกินเหมือนกันค่ะทุกคน ชิมดูสิ
Schmeckt's dir?
อร่อยไหม
Mag mag.
คุณดีมากมาก
มากมาก โอเค อร่อย Und auch noch warm, gell? ร้อน
ยังร้อนค่ะ
ยังร้อน
<laughs>
Essen wir zusammen, ne? Langsam essen.
ยังร้อนค่ะทุกคน
Du, hab dich vermisst.
ใจเย็นๆใจเย็น
Konnten wir uns gestern gar nicht mehr sprechen, weil ich habe noch angerufen, da ist der Abi an dein Telefon gegangen. Hat er dir gesagt, dass ich angerufen habe?
พ่อลูกเขาคิดถึงกันค่ะ
Ach so.
Gestern Abend.
Nee, aber ich habe es noch gehört von oben, ich habe nicht gewusst, wer es ist.
Okay.
Und
รอบที่สองค่ะ ที่คุณพ่อได้มาตัก ขนมหวานค่ะ
bei der Schreibaufgabe
อร่อยถูกใจ
พิเศษ
habe ich einen Punkt zu wenig.
เชิญค่ะ ตักไปเยอะๆ
โอเค
จะได้ไม่ต้องตักบ่อย
ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
Aber seh mal die Pünktchen nach, ob sie alle zusammen, ob es passt als Summe.
Hm.
Guck ja.
Hat eine 2 plus. Zweieinhalb gehen.
น้องเล่า เรื่องราวจากที่โรงเรียนค่ะทุกคนว่าเป็นแบบไหนบ้างค่ะ
Was hat denn Mathe?
ให้คุณพ่อฟัง
Ich glaube, da.
เอาเป็นว่าก่อนที่คลิปจะยาวไปมากกว่านี้ค่ะ Tuiแล้วก็ครอบครัวต้องขอตัวลาแฟนคลับทุกคนไปแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ